สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ARE YOU Mutelu รายการที่จะพาทุกคนเข้าสู่โลกของความมูเตลูค่ะจับเข็มขัดไว้ให้แน่นแล้วมาข้ามประตูมิติไปด้วยกันดิฉันมิ้นท์เมธาวีค่ะแต่บอกก่อนเลยนะคะว่าวันนี้มิ้นไม่ได้มาแค่คนเดียวค่ะเพราะวันนี้มิ้นมากับผู้ที่มีความสามารถในการดูดวงค่ะนั่นก็คือคุณบอยเซียนั่นเองค่ะ
เย้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
โป๊ยเซียนนะคะรัชตะไทยป้อมนั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับยศเมื่อกี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าค่อนข้างถือว่าตรงกับคอนเซปต์รายการเราเลย
อืม
และวันนี้นะคะเราจะมาทำนายดวงของคนแต่ละวันเกิดกัน มาดูกันว่าสัปดาห์นี้จะมีใครที่มีโชคในเรื่องของการงาน การเงินหรือว่าใครจะมีความรักที่สดใส หรือใครที่มีปัญหาสุขภาพต้องระมัดระวังเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้เราก็จะนำมาบอกกับทุกคนนั่นเองค่ะ
ค่ะ
และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะมิ้น วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงรายสัปดาห์กันเลยดีกว่า แต่ว่าขอถามก่อนว่ามิ้นเนี่ยชอบดูดวงไหมคะ
ต้องบอกว่ามินชอบดูดวงมากๆค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยมีโอกาสได้ดูค่ะปกติแล้วนะคะมินก็ชอบหาของเสริมดวงเพื่อความสบายใจอยู่แล้วค่ะ
อืม ใช่ไหมเพราะว่าโป๊ยเซียนเองอ่ะก็ชอบดูดวงเหมือนกันชอบไปมูเหมือนกันด้วยแล้วก็การดูดวงเนี่ยโป๊ยก็ดูทั้งให้ตัวเองแล้วก็ดูให้คนอื่นด้วยนั่นเองค่ะ
อืม อืม
แต่ว่าเราต้อง spoil ก่อนไหมคะว่าวันนี้เนี่ยเราเตรียมความมูแล้วก็เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับดวงของแต่ละคนเนี่ยมาฝากกับผู้ชมด้วย
อุ๊ยอุ๊ยเราอย่า spoil เยอะนะคะเดี๋ยวไม่ตื่นเต้นค่ะโป๊ยเซียนพร้อมหรือยังคะสำหรับรายการของพวกเราในวันนี้ค่ะ
อ่า พร้อมมากเลยค่ะ
และท่านผู้ฟังพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังดวงรายสัปดาห์ในด้านการงานและการเงินกันเลยค่ะ
ไปดูเลย เรามาเริ่มทำนายดวงกันในเรื่องของการงานดีกว่าค่ะในสัปดาห์นี้ว่าแต่ละวันเกิดเนี่ยจะเจออะไรบ้างเราเริ่มจากคนที่เกิดวันอาทิตย์ก่อนดีไหมคะมิ้น
ดีค่ะ
อ่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะในสัปดาห์นี้ก็จะมีความก้าวหน้าเป็นอย่างมากในเรื่องของการเงินการงานเนาะเรื่องของการงานก่อนดีกว่าขอโทษทีค่ะแล้วก็คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะจะได้รับโอกาสใหม่ๆหรือว่าได้รับการเลื่อนตำแหน่งการทำงานร่วมกับทีมก็จะเป็นกุญแจสำคัญในความสำเร็จนี้นั่นเองค่ะ
อือฮึ ก็สำหรับคนต่อมานะคะคนเกิดวันจันทร์ค่ะในสัปดาห์นี้นะคะการงานของคุณเนี่ยจะไปได้ดีค่ะคุณอาจจะได้รับโอกาสใหม่ๆนะคะหรือได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ค่ะให้รับผิดชอบงานสำคัญค่ะการทำงานเป็นทีมก็จะช่วยให้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นค่ะแต่ว่าต้องระวังเรื่องการสื่อสารที่ผิดพลาดเล็กน้อยค่ะ
และมาต่อกันที่คนที่เกิดวันอังคารนะคะ การงานของคนที่เกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้ค่ะ ก็อาจจะยังไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะคะ อาจจะยังต้องเจออุปสรรคที่ต้องใช้ความพยายามในการแก้ไขปัญหา บางทีอาจจะรู้สึกมีความเครียดค่ะ แต่ว่าคุณสามารถรักษาความสงบแล้วก็ตั้งสติเอาไว้
อืม
งานที่ยากใดๆก็จะผ่านไปโดยง่ายนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะต่อมานะคะคนที่เกิดวันพุธค่ะ
อ่า
การงานในสัปดาห์นี้นะคะจะดีมากค่ะคุณจะได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่นะคะ
ค่ะ
หรือได้รับโอกาสใหม่ๆในการทำโปรเจกต์ค่ะการทำงานนะคะจะมีความก้าวหน้าค่ะและคุณจะได้รับการชื่นชมจากผลงานที่คุณทำอีกด้วยค่ะ
และตอนนี้นะคะก็มาถึงสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเนาะคนที่เกิดวันพฤหัสในสัปดาห์นี้ค่ะในเรื่องของการงานก็จะมีโอกาสได้เจริญเติบโตค่ะมิ้น
อืม
คุณจะได้มีโอกาส มีส่วนร่วมในโปรเจกต์ใหญ่ๆนะคะหรือว่าได้รับความไว้วางใจจากคนในองค์กรแต่ว่าคนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องความเครียดที่จะเกิดจากงานที่ตามมานั่นเองค่ะ
เพราะฉะนั้น
ควรจัดเวลาให้ดีนั่นเอง
ใช่ค่ะต้องจัดสรรเวลาให้ดีๆนะคะจะได้ไม่เกิดความเครียดค่ะมาต่อกันที่คนเกิดวันศุกร์ค่ะการงานในช่วงนี้นะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะคุณอาจจะต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆนะคะหรือว่าการเปลี่ยนแปลงในองค์กรค่ะระวังเรื่องการตัดสินใจผิดพลาดนะคะจากการเร่งรีบค่ะค่อยๆตัดสินใจจะดีที่สุดนะคะ
อ่ะ ใช่ อืม อาแล้วก็คนที่เกิดวันเสาร์ในสัปดาห์นี้นะคะในเรื่องของการงานเนาะคนที่เกิดวันเสาร์ค่อนข้างที่จะมั่นคงค่ะในสัปดาห์นี้คุณอาจจะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงานหรือว่าผู้บังคับบัญชานะคะงานของคุณเนี่ยก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีตามที่คุณตั้งใจเอาไว้แต่ว่าระมัดระวังเรื่องความเครียดเหมือนกันค่ะอาจจะเกิดความเครียดจากการทำงานจะกระทบกับสุขภาพได้นั่นเอง
อืม อืม ก็จบไปแล้วนะคะด้านการงานค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่การเงินค่ะเรามาเริ่มกันที่วันอาทิตย์กันเลยค่ะ
อะ
การเงินของคนวันอาทิตย์นะคะมีแนวโน้มที่ดีค่ะคุณจะมีรายได้พิเศษจากการทำงานเสริมนะคะจากหรือว่าจากผลตอบแทนที่คุณเนี่ยได้ไปลงทุนไว้ก่อนหน้านี้ค่ะควรใช้โอกาสนี้นะคะในการวางแผนการเงินให้ดีค่ะ
และสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะในเรื่องของการเงินการเงินในช่วงนี้ก็ค่อนข้างเสถียรเลยสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะแต่ว่าอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายอย่างไม่จำเป็นคุณสามารถวางแผนการเงินในระยะยาวได้ค่ะเพราะว่ามันจะช่วยให้การเงินของคุณเนี่ยมั่นคงไปได้ในระยะยาวๆเลยนั่นเอง
อืมาต่อกันที่คนเกิดวันอังคารค่ะการเงินในช่วงนี้นะคะอาจมีการหมุนเวียนที่รวดเร็วค่ะคุณอาจต้องใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่คาดคิดแต่ก็จะมีรายรับเสริมค่ะที่ช่วยให้คุณเนี่ยไม่ติดขัดค่ะ
อา ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมีอย่างน้อยก็มีเรื่องให้สบายใจนะคะ
ใช่ค่ะ
และของคนที่เกิดวันพุธค่ะในเรื่องของการเงินการเงินของคุณในช่วงนี้จะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นค่ะจะได้รับเงินจากหลายที่รวมถึงงานเสริมหรือว่าการตอบแทนจากงานที่คุณกำลังทำอยู่จะมีความรู้สึกว่าการเงินของคุณเนี่ยมั่นคงขึ้นในช่วงนี้นั่นเองค่ะ
อืมโอเคค่ะตอนนี้นะคะมาถึงคนที่เกิดวันพฤหัสแล้วค่ะการเงินในช่วงนี้นะคะจะค่อนข้างดีค่ะมีโอกาสได้รับงานพิเศษจากการทำงานเสริมนะคะ
อา
หรือว่าโบนัสจากองค์กรค่ะการลงทุนที่ผ่านมาเนี่ยจะเริ่มเห็นผลมากยิ่งขึ้นค่ะ
และมาต่อกันที่คนที่เกิดวันศุกร์นะคะการเงินของคนที่เกิดวันศุกร์ก็จะมีการหมุนเวียนที่รวดเร็วค่ะในช่วงนี้อาจจะต้องใช้จ่ายบางอย่างที่มันจำเป็นต้องจ่ายออกไปนะคะแต่ว่าต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายเกินตัวนั่นเองค่ะมิ้นเพราะว่าเราต้องควบคุมงบประมาณให้ดีค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีสติในการใช้เงินนะคะสำหรับคนวันนี้
ถูกต้อง
โอเคค่ะสุดท้ายค่ะคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ
อ่า
การเงินของคุณในสัปดาห์นี้นะคะจะมีความมั่นคงค่ะจะมีโอกาสได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนที่เคยทำไว้นะคะ
เฮ้ย
หรือการได้รับเงินจากงานเสริมค่ะแต่ว่าควรหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายที่เกินตัวในช่วงนี้เช่นกันค่ะ
และนี่นะคะก็เป็นดวงประจำสัปดาห์ในด้านของการงานแล้วก็การเงินในแต่ละวันเกิดนะคะก็จะมีทั้งช่วงเวลาที่ดีแล้วก็ช่วงที่ท้าทายเนาะมิ้น
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วก็พวกเราเนี่ยก็มีข้อแนะนำให้ทุกคนนะคะสำหรับเรื่องของการงานแล้วก็การเงินเนาะก็คืออยากจะให้ทุกๆคนนะคะผู้ชมของพวกเรามีความอดทนแล้วก็วางแผนในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ชีวิตของตัวเองให้ดีเพราะว่ามันจะทำให้พวกเราเนี่ยผ่านอุปสรรคไปได้
ใช่ค่ะการมีสติที่ดีเนาะมันก็จะช่วยให้เราผ่านทุกอย่างไปได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องมีสติกันให้ดีๆนะคะ
ใช่ อ่า
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงรายสัปดาห์ในด้านการงานและการเงินค่ะแต่เรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ
เอ้ยยังไงต่อคะ
เรายังเหลือในด้านความรักและก็สุขภาพค่ะ
ว้าย
เราคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงรอคอยในด้านความรักและสุขภาพอยู่เหมือนกันงั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วไปเจอกันในช่วงหน้าค่ะ
อ่าใช่ อ่า เอาละค่ะในช่วงที่แล้วนะคะเราทั้งสองก็ได้พูดถึงเรื่องของการงานและการเงินไปแล้วเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
และอย่างที่บอกในช่วงที่แล้วเลยค่ะว่าช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเด็ดแน่นอนหลายๆคนเนี่ยรอฟังกันแน่ๆและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงดูดวงของความรักในรายสัปดาห์นี้นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ดวงความรักนะคะของแต่ละวันเกิด
อืม
ถ้าพร้อมแล้วนะคะมาเริ่มกันเลยค่ะ
อ่ะงั้นขอเริ่มจากคนที่เกิดวันอาทิตย์ก่อนค่ะมิ้น
ค่ะ
คนโสดที่เกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้นะคะก็จะมีเกณฑ์ที่เจอคนที่น่าสนใจในที่ทำงานหรือว่ากิจกรรมที่เกี่ยวกับงานนั่นเองค่ะแต่ว่าอาจจะต้องระวังว่าตัวเองเนี่ยอย่าเพิ่งใจร้อนเกินไปค่ะให้เปิดใจดูท่าทีของอีกฝ่ายก่อน
อืม เขาบอกว่าส่วนคนมีคู่นะคะเขาบอกว่าความสัมพันธ์เนี่ยช่วงนี้นะคะราบรื่นดีค่ะแต่ต้องหาเวลาใส่ใจกันบ้างนะคะเพราะอาจทำให้คุณทั้งสองเนี่ยอาจจะห่างเหินกันเล็กน้อยค่ะ
อืม
มาต่อกันที่คนเกิดวันจันทร์ค่ะเอ้ย
อุ๊ย
วันเกิดคุณโป๊ยเซียนนี่
ใช่
เขาบอกว่าคนโสดนะคะมีโอกาสที่จะเจอคนจากอดีตหรือว่าเพื่อนเก่าที่กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งค่ะแต่ระวังนะคะความสัมพันธ์ใหม่เนี่ยอาจทำให้คุณลังเลและสับสนนะคะ
เฮ้ย เฮ้ยก็อาจจะต้องแอบไปคิดบ้างนะคะเนี่ย
อืม
และส่วนคนมีคู่สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะสัปดาห์นี้ก็ค่อนข้างที่จะมั่นคงดีค่ะมีโอกาสได้พูดคุยถึงเรื่องของอนาคตของกันและกันเนาะแต่ว่าอาจจะต้องระวังเรื่องการใช้คำพูดค่ะอาจจะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยเข้าใจผิดได้นั่นเอง และมาถึงวันอังคารค่ะมิ้น
วิวันเกิดวินเองค่ะรอฟังเลย
อ่า งั้นคนโสดค่ะในสัปดาห์นี้จะมีเสน่ห์เป็นพิเศษ
อืม
มีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆที่มีอายุมากกว่าหรือว่ามีความเป็นผู้นำสูงถ้ามิ้นกำลังโสดอยู่เนี่ยให้ลองเปิดใจดูได้นะคะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวจะรอดูนะคะว่าจะมีเข้ามาบ้างไหม
อ่า
ส่วนคนมีคู่นะคะระวังการทะเลาะวิวาทหรือว่าถกเถียงกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะอย่าปล่อยให้ความเครียดจากงานนะคะหรือว่าเรื่องอื่นเนี่ยมากระทบความสัมพันธ์ค่ะ
อ่า อื
มาต่อกันที่คนเกิดวันพุธค่ะ คนโสดช่วงนี้นะคะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์นะคะจากเพื่อนใกล้ตัวค่ะ อย่างเพื่อนร่วมงานหรือว่าเพื่อนในกลุ่มลองสังเกตดูดีๆนะคะ
อุ๊ย friend zone หรือเปล่าคะ
อาจจะเป็นหรือเปล่า
และส่วนคนมีคู่นะคะก็คือความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างที่จะอบอุ่นเลยทีเดียวถ้ามีปัญหาค้างคานะคะเขาบอกว่าให้ลองคุยกันด้วยเหตุผลมันจะช่วยให้คุณเนี่ยเข้าใจกันมากขึ้นนั่นเองค่ะ และต่อมาคือคนที่เกิดวันพฤหัสบดีดวงความรักจะเป็นยังไงบ้างคะมิ้น
ก็คนโสดนะคะช่วงนี้เนี่ยดวงความรักยังเงียบๆค่ะเหมาะกับการโฟกัสตัวเองหรือว่าเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะเพื่อเสริมเสน่ห์ตัวเองในอนาคตค่ะ
อืม อ๋อ ใช่อย่าเพิ่งเสียใจไปค่ะทุกคนและมาดู คนที่มีคู่กันบ้างดีกว่าค่ะคนที่มีคู่นะคะความรักก็จะค่อนข้างที่จะมั่นคงดีลองหาโอกาสพิเศษหรือว่าออกไปเดททำกิจกรรมสนุกๆร่วมกันกับคู่รักนะคะจะช่วยเติมสีสันให้กับชีวิตคู่ได้นั่นเองค่ะ
เอาละค่ะมาถึงวันศุกร์กันแล้วนะคะสำหรับคนโสดนะคะช่วงนี้มีเสน่ห์มากค่ะใครที่กำลังแอบชอบใครสักคนอยู่เนี่ยลองเริ่มบทสนทนาหรือว่าส่งสัญญาณเล็กๆน้อยๆนะคะอาจจะได้ผลตอบรับที่ดีค่ะ
อืม และส่วนคนมีคู่นะคะความรักก็ค่อนข้างที่จะหวานชื่นสุดๆไปเลยค่ะใครที่กำลังวางแผนเซอร์ไพรส์หรือว่าแสดงความรักอะไรอยู่กับแฟนของตัวเองนะคะก็เหมาะมากๆในช่วงนี้แนะนำว่าให้รีบทำได้เลยค่ะ
อืม
และมาสุดท้ายค่ะมิ้น
ค่ะ
คนที่เกิดวันเสาร์นะคะในสัปดาห์นี้ดวงความรักเนี่ย ขยับเข้ามาใกล้เรามากขึ้นแล้วค่ะมีโอกาสจะได้เจอคนที่ชอบอะไรอะไรเหมือนกันกับเรานะคะ
อืม
ชอบ อะไรเหมือนกันกับเราในกิจกรรมที่เราเนี่ยได้เข้าไปร่วมนั่นเองลองให้คน อยากจะให้คนวันศุกร์เนี่ยลองเปิดใจดูนั่นเองค่ะ
อืมต่อส่วนมานะคะส่วนคนมีคู่เนี่ยเป็นช่วงที่ต้องการกำลังใจซึ่งกันและกันค่ะเพราะอีกฝ่ายเนี่ยอาจกำลังจะเผชิญปัญหาเรื่องงานอยู่ค่ะ
อืม
เป็นยังไงกันบ้างคะนี่ก็จะเป็นดวงความรักของแต่ละวันเกิดนะคะได้รับฟังคำแนะนำดีๆกันไปแล้วอย่าลืมนำไปปรับใช้กันนะคะ ก็ความรักจบไปแล้วนะคะแต่ว่าเรายังมีอีกหนึ่ง
อ่า
topic ค่ะที่สำคัญไม่แพ้ความรักเลยนั่นก็คือสุขภาพนั่นเองค่ะสุขภาพของแต่ละวันเกิดในสัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้างคะคุณโป๊ยเซียน
อืม ก็ เริ่มจากคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะดวงสุขภาพของคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยยังจะต้องระวังเรื่องการพักผ่อนน้อยหรือว่านอนดึกเป็นพิเศษนั่นเองค่ะ
อืมต่อมาค่ะคนเกิดวันจันทร์นะคะสุขภาพช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังเรื่องการกินนะคะโดยเฉพาะอาหารรสจัดค่ะเพราะว่ามีเกณฑ์ว่าเรื่องระบบย่อยอาหารเนี่ยอาจมีปัญหาเล็กน้อยค่ะ
อา อาใช่แล้วค่ะก็แนะนำให้ดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็ทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะนะคะมาถึงวันอังคารค่ะสัปดาห์นี้จะมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อรู้สึกเมื่อยล้าจากการทำงานหนักเกินไปนั่นเองค่ะ
ต่อมาวันพุธค่ะสุขภาพโดยรวมเนี่ยดีนะคะแต่ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆค่ะจากความไม่ระมัดระวังเพราะฉะนั้นควรระมัดระวังให้ดีๆนะคะ
และสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะสุขภาพโดยรวมในสัปดาห์นี้ก็เป็นไปในแนวทางที่ดีค่ะแต่ว่า
อืม
ระวังเรื่องความเครียดสะสมจากงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวนะคะเพราะมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยนอนไม่หลับได้
เพราะฉะนั้นก็หาเวลาพักผ่อนด้วยนะคะ
อ่าใช่
มาถึงวันศุกร์ค่ะสัปดาห์นี้นะคะสุขภาพอาจจะต้องระวังเรื่องภูมิแพ้ค่ะหรืออาการหวัดนะคะโดยเฉพาะคนที่ทำงานในที่อากาศไม่ถ่ายเทนะคะ
อืม ค่ะแนะนำว่าให้อยู่ในที่ที่สะอาดนั่นเองนะคะสุดท้ายค่ะมิ้นคือคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะในสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีร่างกายอาการอ่อนเพลียอ่อนล้านะคะควรหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหนักๆหรือว่าทำกิจกรรมที่ใช้พลังงานมากเกินไปนั่นเองค่ะ
โอเคค่ะก็เป็นยังไงกันบ้างคะดวงสุขภาพของแต่ละวันเกิดได้รับคำเตือนก็อย่าลืมใส่ใจร่างกายของตัวเองด้วยนะคะ
ใช่แล้ว แล้วก็ใครที่อยากจะเสริมดวงเรื่องสุขภาพนะคะลองทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลหรือว่าการบริจาคยารักษาโรคค่ะเพราะว่ามันจะช่วยให้การเสริมพลังในเรื่องของสุขภาพเนี่ยดีขึ้นแล้วก็ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นนั่นเองค่ะมิ้น
ก็ลองไปทำตามกันได้นะคะ
ใช่
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับช่วงดวงความรักและสุขภาพค่ะเราหวังว่าทุกคนเนี่ยจะเจอความรักที่ดีแล้วก็มีสุขภาพที่ดีไปพร้อมกันนะคะ
ใช่แล้ว
และแน่นอนว่ารายการของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะเพราะในช่วงหน้าเราจะสุ่มสายโทรหาผู้โชคดีที่กำลังฟังรายการของเราอยู่ค่ะและถ้าใครอยากเป็นผู้โชคดีนะคะส่งข้อความเข้ามาในเพจของเราได้เลยค่ะจะบอกว่าผู้โชคดีเนี่ยจะได้เปิดไพ่ดูดวงส่วนตัวกับเรานะคะคุณจะเป็นผู้โชคดีหรือเปล่ารอติดตามกันได้เลยค่ะ
อ่า กลับมาอีกแล้วนะคะ อย่างที่บอกไปในช่วงก่อนหน้านี้เนาะว่าเราจะมีการสุ่มโทรหาผู้โชคดีที่จะได้มาดูดวงกับเรา และตอนนี้ค่ะเขาก็ได้ถือสายรอพวกเราแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะโปยเซียนและตอนนี้นะคะเขาได้ถือสายรอเราแล้วนะคะมาคุยกับเขากันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะรบกวนแนะนำตัวสักหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า
ชื่อออยนะคะชื่อนันทพัฒน์สองแก้วอายุ20ปีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณออย วันนี้เนี่ยคุณออยมีคำถามที่อยากจะให้ไพ่เราช่วยตอบไหมคะ
มีค่ะพอดีว่าช่วงนี้เนี่ย ก็กำลังทำอัลบั้มเพลงอยู่อะค่ะรวมถึงการเปิดแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองด้วยอะค่ะก็คืออยากทราบว่าภาพรวมของธุรกิจอะค่ะจะเป็นไปในทางที่ดีไหมคะ
ค่ะ เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะงั้นขอให้เราเปิดไพ่แป๊บหนึ่งเนาะคุณออยนันทพัฒน์อายุ20ปีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแป๊บหนึ่งนะ ไพ่ที่คุณออยได้รับเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ เป็นไปในแนวทางที่ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าไพ่ใบแรกของคุณออยค่ะ
ค่ะ
ไพ่ใบแรกของคุณออยนะคะ ก็คือ The Emperor นั่นเองแป๊บนึงนะ
Emperor หมายความว่าอะไรคะคุณออย
นี่ค่ะ ไพ่ The Emperor นะคะ เป็นไพ่พลังแห่งความมั่นคง เป็นไพ่ที่แสดงถึงความเป็นผู้นำค่ะ มีความรับผิดชอบ แล้วก็สามารถทำให้ชีวิตเนี่ยมั่นคงได้นั่นเอง แล้วก็จะทำให้คุณออยเนี่ยเป็นคนที่มีเหตุผล แล้วก็ไพ่ใบนี้ในตำแหน่งนี้นะคะ ก็บอกว่าคุณออยเนี่ยยังมีความแข็งแกร่ง แล้วก็มีระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตประมาณนึงเลย เป็นบุคคลที่มีความรับผิดชอบสูงนั่นเองค่ะ ชอบทำงานภายใต้อะไรที่ชัดเจนเนาะ แล้วก็คุณออยเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้รอบด้าน มีความคิดที่จะพัฒนาสิ่งที่รักเนี่ยไปได้ไกล แล้วก็ทำในสิ่งที่รักเนี่ยไปได้ดีเลยใช่ไหมคะ
เป็นยังไงคะคุณออยตรงบ้างไหมคะ
ตรงมากเลยค่ะเพราะรู้สึกว่าก็ตรงกับตัวเองอยู่อะค่ะ
อืม
งั้นมาดูกันที่ไพ่ใบที่2ค่ะคุณออย ไพ่ใบที่2ของคุณออยนะคะ นั่นก็คือไพ่8ถ้วยหรือว่า Eight of Pentacles นั่นเองค่ะ ไพ่ใบนี้ในตำแหน่งนี้นะคะ ก็ได้บอกว่าคุณออยในช่วงนี้เนี่ยกำลังทำงานหนักอยู่ใช่ไหม กำลังทุ่มเทกับสิ่งสิ่งนี้หรือว่าสิ่งสิ่งหนึ่งที่คุณออยกำลังทำอยู่ เพื่อพัฒนาฝีมือตนเอง กำลังพยายามเรียนรู้หรือว่าปรับปรุงผลงานของตัวเอง เพื่อให้มีคนเนี่ยมองเห็นผลงานของตัวเองเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าไพ่ใบนี้เขาบอกว่าการทำงานหนักในช่วงนี้นะคะ อาจจะยังไม่ค่อย ประสบผลสำเร็จที่เร็วตามความคาดหวังของตัวเองเนาะ แต่ว่ามันยังเป็นเรื่องที่ดีที่คุณออยเนี่ยยังมี passion ในการสร้างสรรค์ผลงานต่อ แต่ว่าเขาบอกว่าจะต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนิดนึงค่ะ เพราะว่าในช่วงนี้อาจจะต้องอดทนแล้วก็ใช้จ่ายไปเพื่อให้เกิดผลประโยชน์ที่ดีและมีคุณภาพกับผลงานของตัวเองนั่นเอง
อ๋อก็การลงทุนมันก็ต้องการทำธุรกิจก็ต้องมีการลงทุนกันบ้างนะคะ
ใช่ ช่วงนี้ก็อาจจะต้องใช้จ่ายเยอะนิดนึงเพื่อ
อืม
ทำให้ผลงานของตัวเองเนี่ยเป็นไปในแนวทางที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะคุณออย
โอเคค่ะ
และไพ่ใบที่3นะคะ ไพ่ใบที่3ก็คือ The Chariot The Chariot เนี่ยไพ่ใบนี้มันสื่อถึงการเอาชนะอุปสรรคค่ะ การไปข้างหน้าอย่างมุ่งมั่นเนาะ มันอาจจะสื่อถึงว่าการพยายามควบคุมสถานการณ์ไปข้างหน้าตามเป้าหมายของตัวเองแม้มีอุปสรรคมารบกวนอยู่นั่นเอง
อืม
อาจจะ คุณออยต้อง มุ่งมั่นไปข้างหน้าค่ะในช่วงนี้ เพราะเรามองว่าคุณออยเนี่ยเป็นคนที่มุ่งมั่นอดทนกับสิ่งที่คุณออยรักแล้วก็กำลังทำได้ดีเลย อยากให้คุณออยเนี่ยมุ่งมั่นอดทนตั้งใจกับสิ่งที่กำลังทำนะคะ ไปข้างหน้าอย่างไม่ลังเลค่ะ เพราะว่าไพ่เขาบอกว่าปลายทางจะมีทางออกที่สดใสรออยู่ อย่ากลัวที่จะสนุกไปกับความท้าทายของชีวิตนั่นเองค่ะ
อืม
โอเคค่ะ
มาถึงใบสุดท้ายแล้วคุณออย ใบสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
มันคือใบที่บอกถึงภาพรวมเนาะ ภาพรวมชีวิต นั่นก็คือไพ่ The Magician นั่นเอง The Magician ค่ะ ไพ่ใบนี้เนี่ยเขาบอกว่า ความสามารถภายในตัวของคุณออยเนี่ยจะสร้างความสำเร็จและการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างมีประสิทธิภาพนะคะเฮ้ยเพราะว่าไพ่ใบนี้เขาบอกว่าคุณออยเป็นคนที่มีพลังอยู่ข้างในอย่างไม่จำกัดนะคะมีโอกาสดีๆรอให้คุณออยไปคว้าอยู่นั่นเองไพ่บอกว่าอย่าท้อที่จะพัฒนาตัวเองนะคะเพราะว่าพวกเราทั้งสองคนเนี่ยทั้งโปยทั้งมินนะคะเอาใจช่วยคุณออยมากๆในการทำธุรกิจนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
โหขอบคุณมากๆเลยค่ะคือหนูอะไม่เคยดูดวงแบบโทรผ่านรายการมาก่อนเลยอะค่ะแล้วก็แบบรู้สึกว่าเออได้กำลังใจแล้วก็ได้พลังจากตรงนี้เยอะเลยค่ะเพราะแบบ
อ่า
มันค่อนข้างที่จะตรงมากๆค่ะเพราะช่วงนี้ก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันค่ะแล้วก็แบบก็ต้องใช้เงินเหมือนกันค่ะ
อืม อ่า
อื ม
ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณคุณออยเช่นกันค่ะที่มาร่วมสนุกกับเรานะคะแล้วก็ขอให้ธุรกิจของคุณออยนะคะประสบความสำเร็จเช่นกันนะคะขอบคุณค่ะ
อืม ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณขอบคุณทั้งสองคนด้วยค่ะ
และก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการพูดคุยกับผู้โชคดีของเรานะคะมิ้นในช่วงหน้าเนี่ยบอกได้เลยว่าผู้ฟังเนี่ยต้องร้องว้าวแน่ๆค่ะมิ้น
ค่ะ
เพราะว่าเราแอบกระซิบกันดีกว่าค่ะว่าเราจะมาป้ายยาให้กับผู้ฟังกันในเรื่องของความมูเตลู
อืม
เราพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวเราจะได้กลับมาเจอกันและก็รู้ว่าสิ่งที่เรานำมาฝากกันในวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรพักกันสักครู่ค่ะ
แล้วเจอกันค่ะ
เคยไหม อยากหลับแต่ก็ยังหลับไม่ลง ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป ลองจีไนท์กัมมี่กัมมี่หนุบหนับที่ช่วยให้หลับง่าย รสหวานอมเปรี้ยวขององุ่นเคียวโฮ นอนเต็มอิ่ม
ว้าว
ตื่นมา fresh
โอ้โห
แค่เคี้ยวก็มอบคืนที่สงบ หลับสบาย คลายกังวล จีไนท์กัมมี่ เพื่อนแท้ของคนหลับยาก
ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะก็จะเป็นการแนะนำสถานที่มูนั่นเองค่ะให้กับผู้ฟังเนี่ยที่สนใจในเรื่องของการมูเตลูค่ะหรือว่าการเสริมดวงวันนี้นะคะพวกเรามีสถานที่ที่สายมูเนี่ยนิยมไปเสริมโชคลาภด้านต่างๆค่ะก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่แรกกันเลยค่ะ
อ่า อ่า อ่าเป็นที่ไหนคะมิ้น
เป็นศาลเจ้าพ่อเสือนะคะหรือว่าศาลเจ้าพ่อเสือเยาวราชค่ะ
อ่า
โดยตั้งอยู่ที่เยาวราชนะคะถนนตะนาวค่ะก็เขาบอกว่าเหมาะกับคนที่ต้องการเสริมโชคลาภด้านการงานการเงินแล้วก็โชคลาภด้านต่างๆค่ะ
อ่ะ มากันที่ที่ต่อมานะคะมิ้นนั่นก็คือวัดพระศรีมหาธาตุวรวิหารนั่นเองค่ะและที่นี้นะคะก็คือตั้งอยู่บนถนนเทพารักษ์เนาะโดยจะมีความเชื่อว่าวัดนี้เนี่ยเป็นที่นิยมสำหรับคนที่อยากจะมาขอโชคลาภจากพระราหูนั่นเองค่ะแล้วก็หลายๆคนนะคะไปขอโชคขอทรัพย์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม
และที่ต่อมานะคะที่พวกเราได้เตรียมมาเนาะก็คือวัดมังกรนั่นเองค่ะหรือว่าวัดเล่งเนยยี่นะคะโดยวัดนี้ก็ตั้งอยู่ที่ถนนมังกรค่ะ และเชื่อกันว่าเป็นที่เคารพและเป็นที่เสริมดวงของคนที่ต้องการมูเรื่องการเงินแล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็เรื่องของสุขภาพนั่นเองค่ะที่นี่
อืมแล้วสถานที่ต่อมานะคะนั่นก็คือศาลหลักเมืองกรุงเทพนั่นเองค่ะ
อ่า
โดยตั้งอยู่ที่ย่านพระนครนะคะใกล้สะพานพระพุทธยอดฟ้าค่ะ
ค่ะ
เป็นสถานที่ขอพรด้านความมั่นคงค่ะแล้วก็โชคลาภโดยเฉพาะการเสริมดวงด้านการงานและการเงินค่ะ
อ่า
แต่ยังไม่หมดนะคะสถานที่ต่อมาค่ะคือพระแก้วมรกตนะคะวัดพระศรีรัตนศาสดารามค่ะ
ค่ะ อืม
ตั้งอยู่ที่พระบรมมหาราชวังค่ะโดยเชื่อกันว่านะคะพระแก้วเนี่ยคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะที่ให้พรในด้านต่างๆค่ะโดยเฉพาะการเสริมดวงโชคลาภค่ะแล้วก็ความประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ
และที่ต่อมานะคะมิ้น
ค่ะ
นั่นก็คือศาลเจ้าพ่อกวนอูนั่นเองค่ะโดยมีที่ตั้งอยู่ที่ซอยปากน้ำนะคะเขตบางนาแล้วก็มีความเชื่อกันว่าศาลเจ้าพ่อกวนอูเนี่ยเป็นที่เคารพสำหรับคนที่ต้องการขอพรด้านความสำเร็จนะคะด้านการค้าขายและก็ด้านการเงินนั่นเองค่ะ และมาถึงที่ต่อมาค่ะมิ้นนั่นก็คือเป็นที่ก็คือวัดโพนั่นเองหรือว่าวัดเชตุพนที่ใครใครหลายๆคนรู้จักค่ะ
ค่ะ
โดยที่ตั้งนะคะก็จะอยู่ใกล้กับท่าเตียนริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ วัดโพเนี่ยก็ยังเป็นสถานที่ที่หลายคนไปขอโชค ไปขอเรื่องโชคลาภค่ะแล้วก็ไปขอเรื่องความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองค่ะมิ้น
อาค่ะต่อมานะคะก็คือศาลท้าวเวสสุวรรณค่ะพระโขนงเนาะตั้งอยู่ที่ซอยอ่อนนุช17ค่ะแขวงพระโขนงค่ะ
อืม ค่ะ
มีความเชื่อกันว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นเทพเจ้าค่ะที่ให้ความคุ้มครองและให้พรในด้านการเงินและโชคลาภค่ะ สถานที่ต่อมานะคะที่เรานำมาฝากเลยก็คือตลาดดวงมหาเศรษฐีค่ะหรือว่าหลายคนรู้จักกันในชื่อของตลาดมูเตลูค่ะ
อ๋อ
ตั้งอยู่ที่ถนนเจริญกรุงนะคะใกล้กับเยาวราชค่ะมีความเชื่อกันว่าตลาดนี้นะคะเต็มไปด้วยสิ่งมูเตลูต่างๆค่ะทั้งเครื่องรางของขลังแล้วก็อุปกรณ์เสริมดวงค่ะที่คนในวงการมูเนี่ยนิยมจะมากันค่ะ
ก็คือแสดงว่าตลาดนี้เนี่ยมันจะมีการขายของที่เกี่ยวกับความมูเตลูแล้วก็ของขลังอะไรอย่างนี้กันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มาถึงสถานที่ถัดมาค่ะนั่นก็คือวัดอรุณราชวรารามนั่นเองค่ะมีที่ตั้งอยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะเขตบางกอกใหญ่และมีความเชื่อกันว่าวัดอรุณเนี่ยเป็นวัดที่มีความศักดิ์สิทธิ์ค่ะมิ้น
ค่ะ
แล้วก็เป็นที่ที่เคารพบูชาของผู้ที่อยากจะมาขอพรด้านความสำเร็จนั่นเองค่ะ
อืม
โดยการขอพรเรื่องการงานการเงินนั่นเองค่ะมิ้น
ค่ะ
ก็ทั้งหมดเนี่ยเราเตรียมสถานที่มูมาให้ท่านผู้ชม10ที่มิ้นสนใจที่ไหนบ้างไหมคะหรือว่าเคยไปที่ไหนมาแล้วบ้าง
มิ้นสนใจศาลหลักเมืองกรุงเทพค่ะเพราะว่าได้ยินมาว่าเป็นถ้าแบบไปไหว้เนี่ยก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวเราเนาะแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ไปนะคะเดี๋ยวจะไปกันบ้างนะคะ
อ๋อ ก็โป๊ยอ่ะเท่าที่ไป research ข้อมูลมาเนาะค่อนข้างที่จะสนใจตลาดมูเตลูค่ะเพราะว่ายังไม่เคยไปเลยแล้วก็รู้สึกว่ามันสามารถเดินทางไปง่ายค่ะมีของมูเตลูหรือว่าของขลังอะไรที่เยอะแยะวางขายอยู่ใช่ไหมเพราะว่าเราเองอ่ะเป็นคนที่ชอบการสะสมอะไรอย่างนี้ก็อยากจะลองไปซื้อมาบูชาดูนั่นเองค่ะ
อืม อืม
และนี่นะคะก็เป็นสถานที่ที่พวกเรานำมาให้ผู้ชมสายมูของพวกเราเนี่ยได้ไปตามรอยแล้วก็ขอพรในเรื่องต่างๆนั่นเองใครมีที่ไหนที่อยากจะรีวิวเพิ่มเติมหรือว่าปักไว้ในใจที่จะไปมูกันแล้วก็อย่าลืมนึกถึงกันนะคะและช่วงหน้าค่ะมิ้นเราจะมาสรุปให้ฟังกันอีกครั้งว่าวันนี้เนี่ยพวกเราหยิบยกเรื่องไหนกันมาให้ฟังกันแล้วบ้างและส่วนช่วงนี้นะคะพวกเราขอแวะพักกันสักครู่ค่ะทุกคน
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับดวงรายสัปดาห์ของแต่ละวันเกิดนะคะในด้านการงานการเงินความรักและสุขภาพนะคะเรียกได้ว่ามีทั้งช่วงเวลาที่ดีแล้วก็ท้าทายนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเราควรใช้ชีวิตอย่างมีสติในทุกๆวันนะคะแล้วก็สำหรับสายมูนะคะที่กำลังหาสถานที่มูอยู่อ่ะก็อย่าพลาดแล้วก็อย่าพลาดสถานที่ที่พวกเราแนะนำไปนะคะ
อ่า ใช่แล้วค่ะมิ้นแล้วก็วันนี้เนี่ยพวกเราแบกความมูมาเต็มกระเป๋าเพื่อส่งต่อให้กับผู้ชมของพวกเราเลยหวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะได้รับความปังกันทั่วหน้านะคะอีกทั้งผู้โชคดีของเราก็พวกเราทั้งสองนะคะขอให้ธุรกิจของคุณออยเนี่ยเป็นไปในแนวทางที่ดีเนาะและใครนะคะที่ไม่อยากพลาดทริคดีๆหรือพลาดเรื่องราวความมูที่เราเตรียมมาฝากกันใครที่อยากจะเป็นผู้โชคดีได้เข้ามาร่วมดูดวงกับพวกเราในรายการอีกก็อย่าลืมติดตามเพจของพวกเราไว้ด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเราอย่างเครื่องดื่มซีวิตและยาอมเฟชเชอร์แมนด้วยนะคะ
และวันนี้ค่ะรายการ RU Mutelu ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะในสัปดาห์หน้าดวงรายสัปดาห์จะเป็นยังไงกันบ้างรอติดตามไปพร้อมกับพวกเราได้ที่ RU Mutelu วันนี้โปยเซียนรัชตะและ
มิ้นท์เมธาวีขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย